คือเรามีทั้งแผนระยะสั้นนะครับ แล้วก็ในแผนระยะยาว นะครับ ในแผนระยะสั้นในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เรามีการดำเนินการกันอยู่ก็คือในเรื่องของการดำเนินโครงการในการที่จะ ปรับในส่วนของเรื่องระบบการระบายน้ำของเมืองพัทยา นะครับ เพราะว่าเมืองพัทยาเองเนี่ยมี การวางท่อระบายน้ำ นะครับในเมืองพัทยาทั้งหมดเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ประมาณ 70% เนี่ยเป็นท่อขนาดที่ ไม่ถึง 1 เมตร อยู่ที่ประมาณ60 เซนติเมตร ส่วนใหญ่ประมาณ 70% มีแค่เพียงประมาณ 30% เท่านั้นนะครับที่เป็นท่อขนาดใหญ่ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการในการสำรวจพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมขังซ้ำซากนะครับ หรือว่าในส่วนของพื้นที่ที่จะเป็นทางระบายน้ำโดยมีการสำรวจร่วมกับสภาพทางภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสภาพทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการในส่วนของเรื่องการปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนในส่วนของเรื่อง ระบบระบายน้ำท่อระบายน้ำเพื่อที่จะเป็นการ ดำเนินการในการที่จะ ระบายน้ำให้ไป ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ระบบในส่วนของเรื่องทางน้ำทางธรรมชาติ หรือว่าระบบแรงโน้มถ่วงมาช่วยสำหรับในเรื่องของการระบายด้วย นอกจากมีในเรื่องของการวาง ทางปั๊มน้ำในแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะทำให้การระบายน้ำนั้น ได้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าจะสังเกตนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกหนักน้ำท่วมขัง แต่เราจะระบายน้ำได้ ภายในระยะเวลาที่เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยมีน้ำท่วมขังอยู่ถึง ใช้ระยะเวลาในการระบายน้ำเนี่ยมากกว่า 2 ชั่วโมงนะครับ ในปัจจุบันนี้ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะระบายน้ำได้ ในระยะเวลาเพียง 30 หรือ 45 นาทีเท่านั้น นะครับนั่นคือเป็นส่วนของเรื่องการวางแผนในระยะสั้นนะครับที่เราได้มีการดำเนินการอยู่ ส่วนในแผนระยะยาวเนี่ยทางกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับทางเมืองพัทยาได้มาสำรวจ ออกแบบนะครับในการที่จะทำระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ ในพื้นที่เมืองพัทยาและในพื้นที่โดยรอบ ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้ความเห็นชอบแผนเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนในการจัดสรรงบประมาณในการที่จะมาสร้างระบบในการระบายน้ำเพื่อที่จะทำให้ปริมาณน้ำนะครับที่มีอยู่จำนวนมากนะครับในขณะที่มีฝนตกนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะครับ ก็มีการพัฒนาพื้นที่ไปมากทำให้มีพื้นที่ในการชะลอน้ำเนี่ยลดน้อยลง นะครับ ก็จึงจะต้องมีระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งในขณะนี้ผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อยู่ในขั้นตอนในการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการต่อไปตามที่ผมได้เรียนความคืบหน้ามาเป็นระยะด้วย